ครับท่านผู้ชมเราก็นำกะทิใส่เลยนะครับ ผมใส่ประมาณ2ช้อนนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็ หวานหอมนะครับ อร่อยมาก ท่านใดชอบหวานกว่านี้หรือชอบมันกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับ เพิ่มกะทินะครับ น่าอร่อยมากๆเลยครับท่านผู้ชม มัมๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาต้มถั่วเขียวน้ำขิงนะครับ สมุนไพรนะครับ ได้โปรตีนจากเม็ดธัญพืชนะครับ อร่อยดีมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้สมุนไพรจากขิงครับผมทำง่ายๆอร่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับเราตัดปากถุงนะครับ ถั่วที่เราซื้อมานะครับ นี่ผมซื้อมานี่ครึ่งกิโลครับท่านผู้ชม แล้วเราก็นำไปแช่น้ำครับ แช่น้ำไว้ประมาณ1คืนก็ได้นะครับ หรือจะแช่ไว้ครึ่งวันก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เขา อ่อนแล้วก็ต้มแล้วก็ สุกเร็วนะครับ ถ้าเราไม่แช่น้ำเนี่ยเขาจะแข็งโป๊กเลยนะท่านผู้ชม ใช้เวลาต้มนานมากนะ ครับท่านผู้ชม เมื่อเราแช่น้ำไว้1คืนแล้วนะครับ เราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่หม้อต้มครับท่านผู้ชม ใส่หม้อต้มนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ถั่วสุกแล้วนะครับ ชิมดูนะครับว่าเม็ดถั่วสุกแล้ว เราค่อยใส่น้ำตาลนะครับ เราอย่ารีบใส่น้ำตาลนะ เราต้องรอให้เม็ดถั่วสุกก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่น้ำตาลนะครับ ถ้าเกิดเรารีบใส่น้ำตาลนะครับ ถั่วจะ ไม่สุกนะครับ หรือสุกยากมากนะครับ ครับตอนนี้ถั่วก็สุกแล้วนะครับ ผมก็จะทำการใส่น้ำตาลนะครับ ผมเลือกน้ำตาลทรายแดงนะครับท่านผู้ชม น้ำตาลทรายแดงผมใส่ประมาณ250 กรัมครับ ครับเราจะทิ้งไว้ให้เดือดนะครับ แล้วเราก็จะทำการปิดแก๊สนะครับท่านผู้ชม แล้วก็คนส่วนผสมนะครับ น้ำตาลนะครับทรายแดงให้เข้ากันกับ ถั่วเขียวนะครับผม สุกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับขิงแล้วก็น้ำกะทิสดนะครับ ขิงผมใช้เป็นขิงสดเลยนะครับท่านผู้ชม ขิงสดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็ชอบแบบต้มลงไปเลยนะ แต่ผมชอบขิงสดนะครับ แล้วเราก็ นำกะทิลงมาราดใส่เลยนะครับ ในส่วนของกะทิสดนะครับ ผมจะไม่ใส่เกลือนะ บางท่านชอบใช้เกลือก็ใช้เกลือได้นะครับผมไม่ใช้เกลือนะครับ เราจะใช้กะทิสดเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมเราก็นำกะทิใส่เลยนะครับ ผมใส่ประมาณ2ช้อนนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็ หวานหอมนะครับ อร่อยมาก ท่านใดชอบหวานกว่านี้หรือชอบมันกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับ เพิ่มกะทินะครับ น่าอร่อยมากๆเลยครับท่านผู้ชม มัมๆครับ อร่อยมากๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ